สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะสัปดาห์หลังเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ ทีแรกตั้งใจว่าจะมาพูดถึงแอปพลิเคชันที่สามารถติดตามโทรศัพท์มือถือ iPhone ที่ถูกขโมยไปให้หาเจอได้ เพราะว่าสงกรานต์ที่ผ่านมานี้มีคน iPhone หายไปนะคะเป็นร้อยเครื่องเลยทีเดียวค่ะ แต่ล่าสุดมาเปลี่ยนใจเอานาทีสุดท้ายนะคะ เพราะว่าวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ Apple ถูกแฉกลางงาน conference ใหญ่เลยทีเดียวนะคะว่ามีนักวิจัยทางด้านระบบรักษาความปลอดภัยอยู่สองคนออกมาบอกว่าเขาค้นพบซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ว่า iPhone และ iPad ของเราทุกคนนั้นถูกระบุพิกัดแล้วก็ถูกบันทึกข้อมูลประวัติการเดินทางไม่ว่าเราจะเคยไปที่ไหนมานะคะ ถูกบันทึกยาวเป็นเดือนหรือว่าเป็นปีเลยทีเดียวค่ะ ถ้าไม่เชื่อไปพิสูจน์ได้กับระบบ iPhone Tracker นี้เลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะ ถึงการบันทึกประวัติการเดินทางที่บอกว่ายาวนานได้เป็นเดือนหรือบางทีเป็นปีเลยด้วยนะคะ ฟังดูแล้วเหมือนไวรัสประเภทหนึ่งที่เจ้าตัวหรือว่าเจ้าของเครื่องไม่สมัครใจให้ลงนะคะ แน่นอนว่า สอง นักวิจัยที่ค้นพบไฟล์บันทึกประวัติการเดินทางนี้ได้ เขาได้พัฒนาโปรแกรมที่ชื่อว่า iPhone Tracker ค่ะ ให้ผู้ใช้ตระกูล i อย่างเราเนี่ยนะคะ ดูสถานที่จุดที่เราไปได้เป็นร้อยหรือเป็นพันครั้งได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียวค่ะ ดูแบบนี้แล้วแตกต่างจากโอเปอเรเตอร์มือถือนะคะ ที่เขาบันทึกข้อมูลการใช้งานการโทรของเรา เพราะว่าก็มีแต่หน่วยงานความมั่นคงแหละที่จะขอข้อมูลเหล่านี้ได้ แต่งานนี้ข้อมูลเหล่านี้ที่เป็นบันทึกการเดินทางของเราปราศจากระบบรักษาความปลอดภัยใดๆค่ะ ว่าง่ายๆ ใครที่เป็นผู้ใช้ที่ไม่รู้ก็แย่หน่อย ถ้าเกิดว่าแฮกเกอร์มือดีได้ข้อมูลเหล่านี้ไปก็เอาไปต่อยอดและเชื่อมโยง เก็บเป็นฐานข้อมูลได้ไม่ยากเลยทีเดียวนะคะ คิดไปคิดมาก็น่าเคืองอยู่นิดๆนะคะที่ Apple นั้นปล่อยให้คนโดนขโมย iPhone แล้วก็ลงแอปไล่จับขโมยกันเองนะคะ ไหนๆ Apple จะเก็บประวัติเราโดยไม่บอกแล้วนะคะ โอกาสหน้าถ้าเป็นไปได้นะคะซีเจอ Steve Jobs เนี่ยซีก็อาจจะฝากบอกเขาไปด้วยนะคะว่าช่วยติดตาม iPhone ของคนที่หายไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาน่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่า iPhone หรือ iPad ของเราที่ถูกขโมยไปนั้นอยู่ที่ไหน เพราะว่าล่าสุดนี้ Apple ก็ไม่ได้มีท่าทีว่าอยากจะดูแลรับผิดชอบสำหรับการติดตามข้อมูลเหล่านี้ได้อย่างไรเลยทีเดียวนะคะ สุดท้ายค่ะยังไงก็ตามอยากให้คุณผู้ชมทุกคนนะคะ มีแอปพลิเคชันเกี่ยวกับรูปแบบในการติดตาม iPhone ของเรานะคะ มีเสียงฝากมาจากท่านรองอธิบดี ดี เอส ไอ ด้วยค่ะ ไปดูกันค่ะ
อันดับแรกนะโดยเฉพาะไอโฟน สี่เนี่ยตอนนี้มีการหายกันเยอะมากนะครับ ก็ควรที่จะอันดับแรกคือว่าท่านจะต้องใส่รหัส password ถ้าเปิดมาแล้วต้องมีขึ้น password อะไรประมาณอย่างนี้นะครับเพื่อจะทำให้ ให้อย่างน้อย อาจจะรำคาญนิดหน่อยเปิดทีก็ต้องมากดทีเปิดนี่กดทีแต่ว่าหนึ่งก็คือว่าทำให้เครื่องของท่านเนี่ย คนอื่นขโมยขโจรไปก็เอาไปใช้ไม่ได้ อันดับต่อไปก็คือที่แนะนำก็คือว่าควรจะต้องตั้งเรื่อง เรื่องการใส่โปรแกรมที่ว่าไฟล์มีเนี่ยนะครับเพื่อให้รู้ที่พิกัดเปิดเน็ตเอาไว้ใส่โปรแกรมตรงนี้ on เอาไว้ นะครับมันก็จะถ้าไปหายที่ไหน นะครับ ก็จะได้ตามตัวได้โดยที่ท่านก็สามารถเข้าไปที่โปรแกรมเอ Mobile Me dot com เนี่ยนะครับใส่ username password ของท่านไป ก็จะรู้พิกัดเลยว่าเครื่องนี้มันอยู่ที่ไหนของพื้นโลก
หมดเวลาของ Weekly C three แล้วนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ